สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะเข้าไปสอนวิธีอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกคนรู้จักไอ้ที่มันเป็นขวดพยาบาลอันนั้นใช่ไหมจ๊ะ ให้ทุกคนอ่า ให้ทุกคนกดเหมือนกับที่ฉันเคยสอนไปได้เลยนะคะ ให้ทุกคนก็ไปเอานมอย่างแรกเลย แต่อันตานี้มันเพื่อเพิ่มมาใหม่เผื่อเผื่อใครยังไม่ดู เผื่อใครยังไม่ดูคลิปต่อถัดไปก็เลยมาเล่าให้ อุ๊ย รู้สึกเหมือนกับลืมอะไรเลย อ๋อ จำได้เลยลืมอาหารเด็ก เดี๋ยวต้องบอกอาหารเด็ก นี่ อาหารเด็กมันอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกด ให้ทุกคนกดแถบหลังมา พยายามกดให้ได้นะคะ โอเค ต่อไปเลย ทุกคนรู้ไหมคะ ต่อไปมันคืออะไร เดากันนะ แพมเพิร์สเด็กค่ะ ถูกต้องจ้ะค่ะ โอเค แล้วก็ให้ทุกคนไปเอาตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละนะเราก็ต้องขึ้นไปชั้นสองต่อค่ะ พอเราขึ้นไปชั้นสองเราก็จะไปไปด้านนี้เลยจ้ะ เราไปด้านนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็แล้วก็ให้เราอะไปไปเอาขวดยาตรงนี้เลยที่มันเพิ่มมาแบบจะอย่าให้สอนอะไรอีกในใน Game ไหนนะ บอกมาได้เลย